ค่ะ เรามาพบกับบทที่สองนะคะ บทนี้นะคะก็จะพูดถึง 이번 주말에 뭐 할 거예요? 이번 주말에 뭐 할 거예요? นะคะ ตอนสุดสัปดาห์นี้จะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบทที่สอง อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะเจอคำศัพท์อะไรบ้าง แล้วก็ไวยากรณ์อะไรนะคะ วัตถุประสงค์ของบทนี้ก็คือ 주말 계획을 이야기할 수 있다 นะคะ ก็คือสามารถบอกแผนการในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้นะคะ มาดูอฮี อฮี หรือทันนอนั่นเองนะคะ ในสำหรับบทนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง 외식하다, 외출하다, 전시회에 가다, 콘서트를 보다, 친척집에 가다, 야시장을 구경하다, 친구들과 놀다 นะคะ ส่วนไวยากรณ์ก็จะเป็น 을 을 거예요 นะคะ จะมีความหมายว่าอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ อ่ะนะคะ คำศัพท์นะคะสำหรับบทนี้นะคะ part แรกก็จะเป็นเรื่องนี่นะคะ ดูภาพเลยนะคะ คำศัพท์ อันนี้ภาพแรกนี่น่าจะเป็นภาพคนกำลังชมนิทรรศการอยู่ใช่ไหมคะ ภาษาเกาหลีเรียกว่า
전시회에 가다.
อืม
전시회에 가다.
전시회에 가다, 전시회에 가다นะคะ ก็คือไปที่นิทรรศการนั่นเองนะคะ ภาพที่สองค่ะ เป็นภาพของคนกำลังกินข้าวใช่ไหม นอกบ้าน
외식하다,
ออกเสียงว่า
외식하다.
외식하다นะคะ 외식하다นะคะ ภาพที่สามแน่นอนนะคะ ดูคอนเสิร์ตใช่ไหม ภาพนี้ อืม
콘서트를 보다.
ออกเสียงว่า
콘서트를 보다.
ใช่ค่ะ 콘서트를 보다 คอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะ ภาพที่สี่ค่ะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นไปไปบ้านญาติเนาะ
친척 집에 가다.
ออกเสียงว่า
친척 집에 가다.
친척แปลว่าญาตินะคะ 집แปลว่าบ้าน เออ 에 가다คือไปที่บ้านญาตินะคะ ภาพที่ห้าค่ะ ก็คือ
야시장을 구경하다. 야시장을 구경하다.
야시장คือตลาดกลางคืนนะคะ ตลาดนัดตอนกลางคืนนะคะ 구경하다ก็คือเดินชม ก็คือเดินดูเดินชมนั่นแหละนะคะ ภาพที่หกค่ะ ภาพนี้ออกนอกบ้านเนาะ
외출하다
ออกเสียงว่า
외출하다
เวชุลฮาดานะคะ พอพูดเร็วๆก็จะได้เป็นเวชุรดาเวชุรดานะคะ ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพที่เจ็ดค่ะ <coughs> น่าจะเป็นเล่นกับเพื่อนเนาะ ภาพนี้
친구들과 놀다.
อ่า
친구들과 놀다.
친구들과นะคะ 친구แปลว่าเพื่อน 들แปลว่าเพื่อนๆเราเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ย 과และกับนะคะ 놀다ก็คือเล่นเล่นกับเพื่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูไวยากรณ์ในบทนี้กันค่ะ พูดถึงเรื่องรีอึลกอเยโยนะคะ รีอึลกอเยโยนะคะ ก็แปลว่าจะใช้เมื่อต้องการจะบอกนะคะ ส่วนมากถ้า feeling ของคนเกาหลีเนี่ยจะใช้แทนตัวเองในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังว่าจะทำในอนาคตนะคะ ว่าฉันจะจุดๆๆอะไรนะคะทำอะไรนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเอาไปเติมหลังคำกริยาที่ตัดดาทิ้งนะคะ โดยมีกฎเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้าตัดดาทิ้งแล้วคำกริยานั้นมีตัวสะกด เราจะต้องเติมอึลลงไปแล้วตามด้วยกอเยโยนะคะ แต่ถ้าตัดดาทิ้งแล้วปรากฏว่าไม่มีตัวสะกดพยางค์สุดท้ายนะ ไม่มีตัวสะกด ให้เติมรีอึลไปเป็นลูกบุญธรรมของมันนะ ให้ไปเป็นตัวสะกดของมันในตัวนั้นนะคะ แล้วตามด้วยกอเยโยนะคะ ซึ่งกอเยโยเนี้ยเป็นคำตอบก็ได้ หรือเป็นคำถามก็ได้ ถ้าเป็นคำถามก็จะลงท้ายด้วยกอเยโยอย่างเงี้ย แปลว่าจะจุดๆไหมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นกอเยโยเสียงต่ำก็จะกลายเป็นคำตอบแปลว่าจะจุดๆๆนะคะทำกริยานั้นๆ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างคำว่าเวชิคาดานะคะ เวชิคาดา ตัวนี้ตัดดาทิ้งแล้ว ตัวสุดท้ายพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดด้านล่าง ถ้าไม่มีตัวสะกดเขาให้เติมอะไรคะ นี่เติมรีอึนถูกไหม ก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเวชิคาลกอเยโยใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่เติมเข้ามาหลังจากตัดดาทิ้งแล้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือ ตัดดาทิ้งแล้ว พยางค์สุดท้ายมีตัวสะกด เห็นไหมคะ ถ้ามีตัวสะกด เราจะเติมคำว่าอึลลงไป แล้วตามด้วยกอเยโยนะคะ ก็จะได้ว่า 밥을 먹을 거예요 밥을 먹을 거예요นะคะ ประโยคนี้แปลว่าจะกินข้าวใช่ไหมคะ จะกินข้าวนะคะ ส่วน 외식할 거예요ก็แปลว่าจะทำอะไรคะ เมื่อกี้นี่เอง อ่า จะกินข้าวนอกบ้านใช่ไหมอืมส่วน 밥을 먹을 거예요ก็แปลว่าจะกินข้าวเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ อืม หลายคนอ่านออกอ่านคล่องแล้วเนาะ เรามาดูว่าเขาจะพูดว่าอะไรนะคะ
이번 주말에 뭐 할 거예요?
อีกครั้งค่ะ
이번 주말에 뭐 할 거예요?
อีบอน อีบอนแปลว่าครั้งนี้ ครั้งนี้นะคะ ชูมัล ชูมัลแปลว่าสุดสัปดาห์นะ วีคเอนด์นะคะ สุดสัปดาห์ เอ คำนี้ชี้ บ่งบอกถึงสถานที่ก็ได้ แล้วก็บ่งบอกช่วงชี้ช่วงเวลาก็ได้นะคะ ว่าตอนเนี่ย แปลว่าตอนนะคะ ตอนสุดสัปดาห์เนี้ย 뭐อะไร 할 거예요 อันนี้จะ ฮาที่ตัดดาทิ้งแล้วเนาะ ฮาดา คำนี้ที่แปลว่าทำ ก็คือแปลรวมๆกัน ก็จะแปลว่าตอนสุดสัปดาห์นี้จะทำอะไรนะคะ เขาตอบว่า
콘서트를 볼 거예요. 콘서트를 볼 거예요.
콘서트를 볼 거예요. 거예요, 리은 거예요 ตัวนี้มาจากดาที่มันหายไปถูกไหมคะ ที่โดนตัดไป นั่นก็คือคำศัพท์คำว่า 콘서트를 보다 ใช่ไหม 보다 โพดา ดาหายไป เอารีอึนกอเยโย แปลว่าจะเข้ามาเติมเติมแทนนะคะ ก็จะแปลว่าจะดูคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ ประโยคนี้ ก็แปลว่าจะดูคอนเสิร์ตนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันค่ะ อืม ผู้หญิงคนนี้ นี่เขาให้คำศัพท์มา ชอยอก ชอยอกแปลว่าตอนเย็น ตอนเย็นเนาะ ทำอะไร บีบิมบับ พีบิมบับ บีบิมบับบึลมอกตา กินบีบิมบับ ก็คือกินข้าวยำเกาหลีนั่นเอง บีบิมบับนะคะ ทีนี้เขาก็ให้ประโยคมานะคะ อ่า ประโยคถามและตอบนะคะ ประโยคถามถามว่า ชอยอกเก 뭐 할 거예요? 저녁에 뭐 할 거예요? 저녁 เนี่ยจะทำอะไรเนี่ย นี่จะนะคะ แปลว่าจะทำอะไร เอ ตอน ชอยอกก็คือเย็นนะคะ จะทำอะไรตอนเย็น ทีนี้เขาตอบว่า นี่คำตอบเขาให้มาแล้วไง อืม เราก็ตัดดาทิ้ง แล้วก็เติมไวยากรณ์ ลีอึนกอเยโยลงไปใช่ไหมคะ คำนี้มีตัวสะกดไหม มอกตา มี มีเหมือนเมื่อกี้เลย ตัวอย่างตัวเมื่อกี้เลย ถ้ามีตัวสะกด เราก็เติมลีอึนหรืออึนคะ อ่า เราไม่เติมลีอึนนะคะ เราเติมอึนลงไปนะคะ ดังนั้นก็ตอบว่า 비빔밥을 먹을 거예요 นะคะ แปลว่าจะกินบีบิมบับ จะกินข้าวยำเกาหลีนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปที่หนึ่งกันค่ะ โอนึลพัม โอนึลพัมใช่ไหม อันนี้เป็นห่วงช่วงเวลาใช่ไหมคะ ที่เขาถามถึงว่าสถานการณ์จะเกิดตอนไหนนะคะ โอนึลวันนี้พัมก็คือตอนกลางคืน หรือตอนดึกของวันนี้เขาจะทำอะไรใช่ไหม เขาก็เลยให้คำตอบว่า อึมมากึลทึตตะ อึมมากึลทึตตะ ก็คือฟังดนตรีนะคะ แล้วทีนี้มาดูคำถามกันค่ะ อืม เห็นไหมถูกต้องละ 오늘 밤에 뭐 할 거예요 ใช่ไหมคะ
오늘 밤에 뭐 할 거예요?
ฟังอีกรอบนึงค่ะ
오늘 밤에 뭐 할 거예요?
แปลว่าอะไร วันนี้ตอนเย็นๆน่ะ ตอนดึกๆอ่ะ ตอนมืดๆน่ะ เออ จะทำอะไรใช่ไหมคะ คำตอบที่ได้คือ แทนแทน
음악을 들을 거예요.
อืม
음악을 들을 거예요.
อ่า ขออนุญาตดอกจันตัวนี้นิดนึง ทึดตานะคะ ทึดตา ทึดตาตัดดาทิ้งแล้ว มีทีกึดเป็นตัวสะกดเข้ากฎของทีกึดพูลกิวชิกนะคะ เป็นกฎข้อยกเว้นของการเติมทีกึดก็คือทีกึดตัดออกไปเลย ตัดออกไปแล้วเปลี่ยนเป็นรีอือก็คือมันเป็นกฎของคนเกาหลีอ่ะ อืม อันนี้เราจะไปลงลึกในบทต่อไปนะคะ มันเป็นกฎของการตัดทีกึดเปลี่ยนทีกึดเป็นรีอือพอเปลี่ยนเป็นรีอือแล้วปุ๊บ เราก็เติมอึลเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ 들을 거예요 นะคะ กลายเป็นคำตอบที่ว่า 음악을 들을 거예요 นะคะ ก็คือจะฟังดนตรีนั่นเองนะคะ ทีนี้ภาพที่สองนะคะ 내일 แปลว่าพรุ่งนี้ทำอะไรเนี่ย 전시회에 가다 ก็คือไปที่นิทรรศการใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาถามว่าอะไร อืม นี่เขาถามว่าอะไร 내일 친척 집에 갈 거예요 จะไป친척 집ไหม จะไปบ้านญาติไหม พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
내일 친척 집에 갈 거예요? 내일 친척 집에 갈 거예요?
อืม ใช่ไม่ใช่ เขาจะไปบ้านญาติไหมคะ ตามภาพ เขาไปบ้านญาติไหม ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ตอบ อานิโย ใช่ไหม เออ เขาไปที่ไหน
아니요, 전시회에 갈 거예요. 아니요, 전시회에 갈 거예요.
아니요 แปลว่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เขาไปไหน เขาไม่ได้ไปบ้านญาติ เขาไปที่전시회 갈 거예요 เขาไปที่นิทรรศ จะไปนิทรรศการ จะไปที่นิทรรศการใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ทีนี้เรามาเติม อึล อึล รีอึล กอ เย โย กันนะคะ เรามาเติมไวยากรณ์คำว่าจะกันนะคะ ตามกิริยาตามภาพนี้เลย ภาพแรกนะคะ เวชิคาดา เวชิคาดา เติม ทรึน เวชิคาลกอเอโย ค่ะ ภาพที่สอง ชินชอกชิเบคาดา ไปที่บ้านญาติ เติม ตัดดาทิ้ง เติม ชินชอกชิเบคัลกอเอโย นะคะ ภาพที่สาม ชินกูดึลกวาโนลตา เล่นกับเพื่อน อ่า ตัดดาทิ้ง เติม 친구들과 놀 거예요 ใช่ไหมคะอ่าภาพที่สี่ 야시장을 구경하다 ตัดดาทิ้ง เติม 야시장을 구경할 거예요 ใช่ไหมคะ แปลว่าจะไปเดินตลาดตอนคืนเนี่ย จะไปชมตลาดตอนกลางคืน ใช่ไหมคะ ทีนี้สรุปเนื้อหากันค่ะ สำหรับบทที่สอง อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องของไวยากรณ์รีกอยโยแปลว่าจะนี้นะคะ เอาไว้ตัดดาทิ้งแล้วไว้เติมหลังคำกริยาจะกลายเป็นคำว่าจะทำกริยานั้นๆนะคะ เหมือนตัวแรกเวชิคาดะก็กลายเป็นเวชิคาลกอยโยตัดดาทิ้งใช่ไหมคะ ตัวที่สองเวชุลฮาดาใช่ไหมแปลว่าเอ่อออกไปใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นตัดดาทิ้งก็จะกลายเป็นเวชุลฮาลกอยโยแปลว่าจะออกไปข้างนอกนะคะคำที่สามชอนชีเฮเอคาดาแปลว่าไปที่นิทรรศการ พอตัดดาทิ้งเติมไวยากรณ์ของเราลงไปก็จะแปลว่าจะไปนิทรรศการนะคะ ดูคอนเสิร์ต 콘서트를 보다 ตัดดาทิ้งก็จะกลายเป็นคำว่าจะดูคอนเสิร์ตนะคะ ทีนี้친척 집에 가다 ไปที่บ้านญาติ ตัดดาทิ้งก็จะกลายเป็น친척 집에 갈 거예요 นะคะ จะไปบ้านญาตินะคะ เดินชมตลาดตอนกลางคืน ตัดดาทิ้งปุ๊บก็จะกลายเป็นจะเดินชมตลาดตอนกลางคืนนะคะ และสุดท้าย친구들과 놀다เล่นกับเพื่อนก็จะกลายเป็นจะเล่นกับเพื่อนนะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับ บทที่สอง 이번 주말에 뭐 할 거예요 นะคะ เอาไว้ไปสนทนากับเพื่อนเนาะว่าสุดสัปดาห์นี้จะทำอะไรนะคะ โปรดติดตาม อี พี ที่สองค่ะ